ถึงพี่โรงนี่ดังเพื่อ ไม่ดังอะไรก็ว่า พี่ก็พี่โรงพี่แบบ ถือกล้องก็ว่า ไม่หลายวันแล้วไม่ตานี่คิดถึง ถึงทีนี้หนังดิดก็ยัง โอ้ ดิดคุณเรียบร้อย พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ กระผมประดิษฐ์น้อยจะลำดับแฟนหนังให้รู้เรื่องครับพี่น้องครับ แกเรียบร้อย แกเล่นหนังแบบพระเอก หนังอะไร หนังดิด แต่ว่าหนังจิตนกคุ้มดูข้างล่าง หนังน้อยก็จิตนกคุ้ม อยู่แถวน้อย อยู่แถวนู้น แถวหมู่เจ้เต่า ต้นกล้วยรุ่นต้นกล้วยโอ กล้วยตอก หนังจิตนั่น โอ้ เวลาจิตครับ ยกคอพญายักษ์ เงยยักษ์ เอ้ย ตึกเอ้ย ไอ้เอ้ย มันจิตนกคุ้ม นกคุ้มไปเอาแกขับแบบนกคุ้ม หือ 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 ก่อนเลย ยกคอพญายักษ์ แล้วเดินทางมือ ตึกเอ้ย หือ ไอ้เอ้ย เอาหนังจิตปะนั้น ว่าโรยนี่แก กูชอบ แกขับขับจนใกล้ติมจูน หนังเพลงในโบราณ โบหนังจังเทียบแบบนี้ แต่กูชอบหนังตรงหันเลย ไม่รู้อยู่ไหน ไปตรงมานี่มาดีไหมไม่รู้ ได้ยินเสียงนี้ มานี่เดียวหลวง
ครับ ครับ เลย นั่ง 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 นั่งตรงเลยดิ ครับ นั่งตรงเลยดิ
เอานั่งตรงร้อยตาย
ครับเลยดิ
พี่ไปตายหัวควายปิดเอ้ย ลือปิดกลบ จนซากศพมันสาบสูญเอ้ย เอ้ย เหลือเสียแล้วพอตูน หาว แม่กานุ่มจาก แม่กานุ่มจากรำเลย จอย อ่านศพไปเก่ง อย่ากับปนันตนานั่งกูกี่กลาดพี่
ไม่ใช่ ไอ้ที่เล่นไม่เล่นน่ะ
อ๋อ ยังเลย ยังอย่าเล่น แกโกรธเราเดี๋ยว นั่งตรงนี้ร้อยตายพี่บ่าวกู วันก่อนก็รับไปน้อยไม่รู้ลืมโบง ฮะ ลืมโบง เอา รับไปสุราษฎร์ลืมโบง ไหนลืมโบงไป อ๋อ แกลืมโบง เอา ลืมโบงมาแล้ว เดี๋ยวถึงกลับเพื่อไปยืมจอบก็เลย ยืมมาแล้วก็ยืมจอบชาวบ้าน หมอดินแดงเอาจอบมาจากโรงแรมที่ เพื่อทำโบง ตั้งก็ที่วางตักมือโบงเลยครับ อันนู้นดังหม่องมิง อะไรก็ดังหม่องมิง หม่องมิง พี่ไปไตว่าควายปิดอยู่ปิดหม่องมิง จนจากทับปีทับทูล แจแล้วพอทูลมอง เพื่อก่อจอบเลย อันที่แกไม่ใช่เล่นหนัง พอไปเล่นหนังแต่แถวน้อยที่กอมเก่ามากเพียง กอมเก่า กอมเก่ามาก ก็ไม่ได้คิดได้ทำไมจะไปกับแถวนู้น แถวลำกุมนู้น ก็รับไปลำกุม รับหนัง รับไปร้อง รับไปลำกุม ถึงไปกับที่นู้น มางานกอมปลังมาก ก็ไม่นิดคิดเลยทำนายจัด พี่น้องนะทำนายจัด ถึงกองวิบ เจ็ดแม่เจ็ดยังไงหมด ยายเลือในหนังบนนี้ยิงไอ้จัด ยิงไอ้ยายเลือ อ๋อ แต่แกมันตีดี ตีดี อาจารย์แกสอนมาดี อย่าเหลือ ถึงไอ้คนมา อย่าจริง อย่ายิ่ง เอ็นดูมัน เจ็ดก็มือโนโกเล่นเหลือสามคนแล้ว ตรงนี้น่าได้ผลเลย แต่แกตีดีกับลูกศิษย์ อาจารย์แกยัง อาจารย์แก อาจารย์แกยังแกกลับไม่ ก็ไม่ได้คิดได้ทำนายจัด คิดอยู่ตั้งนาน พอปิดแล้วญาติคิดดี พี่น้องเออ ศรีวิไล พอเล่นต่อ เล่นต่อ จงแต่เล่นต่อ 3 คืนก็รับต่อ ปัญหาตอนรบ ตอนรบเพื่อขาราดเลยก็มานายเบียร์ แล้วก็ทำเพื่อก็ว่าลูกหมูขี้ปลามากรอก ฮะ ว่าให้ลูกหมูขี้ปลามากรอก แม่หมูนายไหนนั่ง ลูกหมูนายลูกโค แต่มาถึงสี่แยกไอ้ภูทองแล้วได้ไม่รู้ดีนะ ลูกหมูมันหลุดก็ตั้งคลอกตั้งสอบพาน ใส่สอบพานมา ยิกกาดนั่งกันได้ตรงเช้าเนาะ เลือดไปดิ อ้าว
มานี่ออกปากตั้งเป้นี่
โอ้ นึกออกปากเป้กันนั้นได้ลูกหมูมานิดนึง นั่นลูกโครำไปเลย จามรองเลย จามไม่จามกี่บอล จามว่าเนี่ย ไอ้กาก ไอ้กาก จามน้อย โอ้ จามว่าโกงดูอยู่ต่อดูไปลงจามโลรอยอยู่เลย พอจามมือติดนั่งแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ออกลูกต้อยแบบคนนึงมันมา เล่นเซิร์ฟเนียม เล่นเบส เบื่อน เล่นเบส คงเล่นไม่ใช่พิณนี่เซิร์ฟไปนี่ ไปเล่นเปรตกับกูดูกี่คืน โลกของเบียร์กูรักบื้นไหน เห็นไหม เล่นเพื่อ ตุ้ม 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 พอเล่นหนังตึงก็ปิด ปื้อ ตู้ ตู้ ปื้อ ตุ้ย ตู้ ปึ้ง ตึง ปึ้ง มาจากออกเสียง เลยเล่นไม่เป็น เพลงไม่แก่ ปล้ำแต่กบปลากัด ปล้ำแต่เวียดนามปลายีตายแล้วกู ว่าเจอปื้อมั่ง โอ้ ชัดเจน ก็ปัญญา ไม่แหลงปืดเซิร์ฟ เซิร์ฟไม่เป็นคนแหลงปืด แต่ก็รับหนังแล้วตามคำเดียวว่าให้กี่บาท ว่า 500 500 เราขึ้นไปเอาเนี่ยนะ แต่มาแต่พนมมันนี่มั่งนะ ก้าวเลยนะ แกงเลยหลักให้การหอ ให้ร้อย แกงในหาดนั้นเถิบปะโนติเทตุ้ง แกงาน อันวันก่อนติ้งมาลืมไอ้นี่ในไอ้ใต้รถไอ้ใต้เบาะรถเครื่อง 7 วันแล้วคือของแกงออกเก็ดแม่ผม เปิดแล้วว่ามันระเบิดแล้วเหม็นตั้งตรงเลือด ยังกู ก็ประกาศ ได้ตัวเปลบมาอยู่จำไม่ได้กงตาลาย ได้ตัวเปลบมาอยู่เลือด นั่นเป็นกว่าบ้าน แล้วนั่ง ไปนั่งตรงดาว นั่งตรงมันไปเล่นที่กงราก็รับไปโรงสุดท้าย โรงสุดท้ายที่รูที่เป็นลมมัน ฮะ ว่าที่รูที่เป็นลมนะ <laughs> กูบอกแกว่ากำตรงนะไหว้แกไหว้ถูกทิศตามที่บกการไหว้รอบลูก ไม่ความว่าไหว้หมด แต่ตีหนูไอ้แกก็ไม่เล่งแต่ก็เลี้ยงผึ้งนั่น เพื่อเลี้ยงผึ้ง ถึงแกหนึ่งวันสักทิศแกเอาตกไปจิบ ว่าการถึงจุด นะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ได้จบตีตามมันเจยอย่าทำไม <laughs> ประมาณไหนนั่งน้ำเสื้อครบ เพื่อวันเนียนเม็ดน่าเลือด ยำโมไม่เล่น
ยกข้อต่อไป
ได้ถ้าปนั้น
ง่ายนะ
ไอ้ต้องมึงเล่ง่ายโอ้กูคนมันจันเล่ง่าย
ไอ้ต้นมัน
พี่ทองนี่คนหล่อนะครับ ก็แรกๆคนผมคนหล่อครับ การที่เป็นผมมันหล่ออยู่แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีปัญหานี่ตั้งแต่ ตรงนี้ไปจนถึงตั้งครับอันดินพอไปครับ ที่ดินพี่ทองหมดเลยครับดินผมแบนครับเนี่ย <laughs> เวลาไปไหนผมนั่ง business
ดินหนองแดงพี่นะ
ไอ้ได้ก็ต้อง business ไอ้ได้ business เรือบินเลยไอ้เปรตนั่ง business มันมีจัน business economy เข้าใจไหมไม่รู้เลยเต้าที่ตาย อ๋อพี่ทองเป็นคนร่ำรวยอ๋อเรื่องที่ดินพี่ทองไม่ต้องถามครับ อันบางคนไม่รู้ค่อยถามพี่ยืน ชี้เสือเอกเลย พี่ทองเป็นคนร่ำรวยอ๋อนี่ก็เรียกว่าโกทองห้วยที่โกทองไอ้ข้าติดคอยนะอย่าเล่นไอ้เปล่า อย่าเล่นเรื่องธรรมดากาติดมึงเล็กๆน้อยๆไม่ถึงหมื่น ไม่ขึ้นมูกไอ้บ้าไม่ขึ้นมูกอย่าแรง ห้าเหลือดไปดิ พี่ทองก็หน้าตาดีเป็นคนหล่อ แล้วพี่ทองทำไม พี่ทองชอบคนสวยครับ บอกตรง ไอ้ไรก็ต้องบอกตรงไง พี่ทองชอบคนสวยเพราะนั้นพี่ทองได้หมดทุกอย่าง ฮันพี่ทองสั่งไปแล้วครับ แมคโครหนึ่งฝูง 12 ตัวคือ 1 โล พี่ทองสั่งที่ฝูงที่โลครับ พี่ทองไม่มีคำว่าที่พี่สั่งที่ตัวสองตัวว่าป้นไม่มี พี่ทองคนชัดเจน อ่ะกะแรง เป็นแบบนั้นพี่ทองครับ บัวขาว เมื่อตอนพี่ทองต้องการได้พี่ทองได้หมดครับ ได้หมดเลย ถ้าจัดงานจัดการบอกพี่น้องเพียง วัวแกงสักฝูง <laughs> พี่โต้งไม่มีปัญหา อันอย่าว่าเคยนะ นั่นมึงเรียกกัน นู่น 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 เห็นไหม พี่บ่าวของพี่โต้งนั้นกูโค้ยอะ พี่บ่าวของพี่โต้งนั้นเลยกูโค้ย โอ้ อาจารย์โค้ยเรามาก็มาดังเด่น ใจถึงพึ่งได้ นี่จากนี้ไปตกติดต้นรถไฟ กี่ไร่ของพี่หลวงโค้ยตั้งเม็ดนี่ของพี่โต้งได้มันเหมือนกัน บ่เราชัดเจนเพน อีตัวนู้นแต่ว่าอยู่บ้านเราแต่ได้ลูกผมไม่แรง พี่หลวงโค้ยเรายัง อันก็ได้อยู่คนหนึ่งอาจารย์ แต่ว่าเราใหญ่เลย อันคือยำเสียชื่อ แต่ว่าคนชายปะเนี่ยเรียกว่าจังไหนบักทอง คือคนชายถ้าว่าได้เมียมาก็นับถือ ก็ถือว่ามีคน มีบารมี อันจังว่าเริ่มเดินหน้าแล้ว บ่เราว่าไม่เกี่ยว คนถ้าใจถึงพึ่งได้ หมายความว่า อ๋อ ได้ก็ได้ในชีวิต ได้หมด
เหมือนทองแดงเลยนะ
แดงได้เป้คนเจอ